ไวเอาเรื่องอยู่นะ
โอ้ไวนะไวมาก
ขับเร็ว
ที่ไอที่นั่ง ตอนนี้มันก็เอาจริงคือตัวนี้มันก็ดูครบอยู่เนาะเพราะว่าแบบแอร์แบ็กก็6ลูกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ออปชันนู่นนี่ก็คือแบบก็เหมือนกันจริงเรื่องหน้าจอไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ถือแบบเป็นของเล่นติดรถเลยนะ
ใช่เป็นของเล่นติดรถแต่ถ้าสำหรับบางคนที่เขาไม่ซีเรียสเรื่องจอก็คือเราใช้ Google Map ได้อยู่แล้ว
ตัวนี้นี่คือเปลี่ยนได้ใช่ไหมครับ
เปลี่ยนใช่ค่ะเป็นชุดแต่งเมื่อกี้เหมือนรุ่นเมื่อกี้ใช่
เหมือน สีแดงเมื่อกี้ สีแดง
เดี๋ยวพออีกหน่อยถ้าเกิดสมมติว่าสักประมาณเดือนสองเดือนมันก็จะทยอยมีชุดแต่งออกมาตัวคอนโซลนี้จะเปลี่ยนตามสีรถก็ได้หรือว่าเป็นลายอย่างอื่นก็ได้ถ้าเข้าตรงเว็บเพจของญี่ปุ่นมันจะมีที่เขาแต่งถ้าเป็นรถผู้หญิงเขาจะแต่งเป็นลายคิตตี้อะไรเงี้ย
อื ม อืม
จะมีเป็นตัวแต่งทั้งหมด
แต่ว่าคือถ้าเปลี่ยนเป็นสีแดงนะฮะ
ใช่ค่ะคือเราทำไว้สำหรับเผื่อแต่ง
สีแดง สีแดง
อ๋อ สีแดงเพิ่งชอบสีแดง
แต่ถ้าเป็นตัวชุดแต่งที่อยู่บนโชว์รูมนั่นคือจะเป็นของแท้จากญี่ปุ่นเลยนะ
อ๋อครับ
ถ้านั้นจะแพงนิดนึงแต่ว่าอีกหน่อยถ้ามันจะมีของไทยมาหรือว่าของศูนย์อ่ะมันก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งเนาะ
ไวเอาเรื่องอยู่นะ
โอ้ไวนะไวมาก ไปยูเทิร์นแยกหน้าใช่ไหมครับ
ค่ะยูเทิร์นข้างหน้าชิดขวา
โอ้ไวไวนะไวมาก
ตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะ23กิโลเมตรต่อลิตร ยูเทิร์นข้างหน้านะ
ไปแค่นี้
ใช่ค่ะ
จะบอกว่าแป๊บเดียวคือ120แล้ว
120อัตราเร่ง
พวกแบบกริปพวงมาลัยอะทำได้ดีวัสดุดีแล้วก็ พวกแบบการควบคุมอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเมื่ออย่างเมื่อกี้ในความเร็วสูงอะรู้สึกว่าพวงมาลัยแบบมันหนึบขึ้น
พวงมาลัยหนึ่งขึ้นค่ะ
แต่ว่า เวลายูเทิร์นอะรู้สึกแบบมันเบาสบายมันได้
ได้อยู่ใช่มันได้มัน
<laughs> นี่คือถ้าสมมติว่าแบบใช้ในเมือง แล้วแบบ เหยียบบ้างอะไรบ้างเงี้ยมันก็ถือว่าโอเคแล้วนะกำลังดีแล้ว
ค่ะตัวนี้ประหยัดน้ำมันกว่าตัวเดิมตัวเดิมที่ใช้อยู่ปกติแล้ว ถ้าเราเติม E20 เนาะปกติเพราะว่ารถเราเป็น Eco Car อยู่แล้วเราเติม E20 น้ำมันจะอยู่ที่ประมาณเดือนละ2,000
ครับ
เต็มถังอยู่ที่ประมาณ1,100เนาะ ถ้าตัวนี้น่าจะประหยัดกว่าเพราะถ้าตัวนั้นน่ะมัน20กิโลเมตรต่อลิตรตัวนี้มันจะเป็น23กิโลเมตรต่อลิตร
ครับ
แล้วตัวนั้นมันจะเป็นหัวฉีดเดียวไงตัว นี้เป็นหัวฉีดคู่
พอฉีดคู่
อ๋อ Dual Jet มันคือหัวฉีดคู่
ใช่ค่ะ ใช่เป็นหัวฉีดคู่กระจายน้ำมันกระจายมากขึ้นดูดซึมน้ำมันน้อยแต่ว่ากระจายกว้างกว่าเดิมเพราะฉะนั้นก็ประหยัดกว่าเดิม
ครับผม เข้าไป
เปลี่ยนตรงนี้ก็ได้
ไม่นาน
เดี๋ยวเปลี่ยนกัน
ครับ
โอเค เดี๋ยวเปลี่ยน ค่อยๆไป มีลูกค้ามาทดลองเยอะเลยใช่ไหมวันนี้
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เช้าเลยหรือเปล่า
ตั้งแต่เที่ยงค่ะเพราะว่าเปิดตัวเที่ยง
โอ้ นี่แค่แตะเบาๆ แตะเบาๆนะ
แต่เบา
นี่แค่แตะเบาๆ
ๆใครบอกว่ารถ1,200อืดไม่อืดนะ
ไม่อืดไม่อืด
เห็นไหม <laughs> แล้วเรา1,200 ซีซีไม่ใช่3
Swift เหมือนเขาบอกว่าเขาไม่ได้นิยามตัวเองว่าเป็น eco car นะ เหมือนเขานิยามตัวเองว่าเป็นแฮชแบ็กธรรมดาทั่วไป พวงมาลัยมันเบา
เบาไหม
มันคุมง่ายอยู่ฮะ 3 2 1 ไป 20 80 100ไม่น่าเชื่อ <laughs> อีกเครื่อง1,200ใช่ไหมพี่
1,200ค่ะ
1,200ใช่ไหม
1,200ใช่แล้ว
ต้องดูกระจกอะโก14 วิอะ
14 วิ
14 วิอะเครื่อง1,200อะ ปกติมีประมาณแบบ ที่เคยขับ
ถ้าค่ายอื่นแบบ16 17 วิอย่างเงี้ยนะนี่แค่ 14
15ด้วยซ้ำอันนี้นี่14 วิอะ แต่รถมันนิ่มอะ แล้วรู้สึกว่ารถมัน นิ่งขึ้น
นิ่มแล้วก็เงียบ
เออใช่รถมันนิ่งนะ
นิ่มแล้วก็เงียบ
นิ่งขึ้น แต่อัตราเร่งนี้ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ โอ้ยแต่ชอบพวงมาลัยที่มัน คือพวงมาลัยมันแค่เราขยับนิดนึงมันก็ไปละ ชอบตรงนี้ รู้สึกเลยว่า โอ้โห ไม่ธรรมดา
ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดา โอ้ แล้วเราจะต้องจ่ายแพงไปทำไม <laughs> โอ้ยได้รถใช้งานแล้วโว้ย
ตอนนี้สวยอยู่นะ
สวยอยู่สวย รอตั้งแต่ตอนที่มันเปิดตัวในญี่ปุ่นแล้ว
มาได้ราคานั้นเลย
เห็นแคมเปญอยู่ ใครที่ขับ Swift ตัวเก่าเอามา turn ได้ส่วนลด 20,000
20,000เอง20,000เดี๋ยวพี่ซับดาวให้ก็ได้
โอ้โห
ไม่ <laughs> ต้อง
เดี๋ยว
turn เก็บตัวนั้นไว้เอาไว้เปรียบเทียบ
ผมลองอันนี้คือลองพวงมาลัยนะฮะ
ได้ค่ะ
วนๆดู รู้สึกว่า พวงมาลัยมัน
มันเลื้อยดีขึ้น
เลื้อยดีมันเลื้อยดี สมมติขับอยู่ตรงเนี้ย แล้วอาจจะมีแมวตัดหน้าเวอร์
อืม
อ้าวน้อง <laughs> น่าสนใจ620,000ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
620,000นิดๆตอนนี้แคมเปญยังไม่มาแต่ว่ามีซับดาวได้อยู่
อืม
27,000
ครับ
จากราคาดาวเนาะ
ครับ อันนี้ถามนิดนึงอันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์หลังใช่ไหม
เซ็นเซอร์หลังมีติดให้ค่ะแต่ถ้าในตัวจะไม่มี
พ่อ
อืม
อ่ะ
แม่จะเอาคันนี้ เจอกันคันต่อไป